บทเรียนที่2บทเรียนจากความผิดพลาด คนทุกคนไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ทุกคนล้วนแล้วมีความผิดพลาดมากน้อยแตกต่างกันไป แต่การที่มีความผิดพลาด แล้วรู้จักสำนึกและกล้ายอมรับและปรับเปลี่ยนวิสัยของตัวเองใหม่ได้ อันนี้แหละค่ะ คือคีย์สำคัญที่ควรจะจำไว้ใส่สมองเลยนะคะ เพื่ออะไรคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ คุณสามารถสำรวจและตรวจสอบตัวเองได้ว่าเรามีความผิดพลาดและที่จะปรับเปลี่ยนนิสัยให้มันดีขึ้นได้อย่างไร คนฉลาดเขาไม่ต้องการที่อยากจะ โชว์ความ โง่ของตัวเองให้ใครรู้ แต่ในโลกของความเป็นจริงทางด้าน จิตเศรษฐี เขาต้องการคนที่สามารถกล้าหาญที่จะเอาชนะความจริง และยอมได้ว่าเคยทำเลว เคยทำชั่ว เคยทำผิดพลาด และเคยเดินผิดเส้นทาง แต่เมื่อเขารู้แล้วเขาไม่ได้ว่าปล่อยนิ่งดูดายและก็ปล่อยมันเป็นตามโชคชะตาจุดนั้น แต่อะไรที่มันไม่ดี หรือว่ามันเคยผิดมาแล้ว เขาเอาไว้เป็นบทเรียน เตือนใจ และก็เตือนความทรงจำจะไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่และซ้ำไปตลอดชีวิตแน่นอนนะคะ ถ้าคุณรู้แล้วนะคะว่าคุณมีจุดเจ็บยิ่งดีเลยค่ะ ว่าการที่เราทรมานหรือการที่เราสูญเสียอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่ง มันจะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งนั้นอย่าเข้าใกล้ และอย่าให้มันเกิดขึ้น แต่ถ้าเมื่อมันไม่ให้อยากมันเกิดขึ้น คุณก็จะต้องมองและก็คิดหาวิธีเพื่อให้มันหลุดออกจากวังวนตรงจุดนั้น เข้าใจแล้วยังคะว่าจากนี้ไปเราจะไม่เดินผิดเส้นทางอีกต่อไปแล้ว เราจะทำชีวิตของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นเป็นประจำทุกวันทุกวัน วันหนึ่งคุณก็ป้อนโปรแกรมไดอารี่ใส่สมุดพ็อกเก็ตของคุณไว้เลยนะคะว่าวันนี้คุณกับเมื่ออดีตที่ผ่านมาของคุณแตกต่างกันอย่างไร และมีอะไรบ้างที่สามารถทำให้ดีขึ้นมากที่สุด และคุณได้ปฏิบัติแล้ว ลองแล้ว และมันได้ผลลัพธ์เป็นเช่นไร ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ดีในขณะที่เรากำลังทำอยู่ หรือว่าคุณอาจจะไม่พอใจอยู่ แต่อย่างน้อยๆ มันก็ดีกว่าที่คุณไม่ได้เริ่มแก้ไข และไม่ได้เริ่มทำให้มันงอกเงยต่างหาก เพราะฉะนั้นนะคะ คุณยิ่งทำไปเรื่อยๆ ความสามารถความชำนาญของคุณจะดีขึ้นดีขึ้น แม้แต่คนทำผิดนะคะ ถ้าทำซ้ำๆทำย้ำๆบ่อยๆ เขาก็จากที่เคยเป็นคนผิดระดับธรรมดานะคะ ก็จะกลายเป็นคนผิดที่มีระดับเป็นผู้เชี่ยวชาญ นะคะเราไม่ต้องการปรารถนาผู้เชี่ยวชาญที่สร้างแต่ความเลวร้าย แต่เรา มนุษยชาติทุกคนต้องการมีความ expert ความเชี่ยวชาญที่เป็นคุณค่าและประโยชน์ต่อสังคมมวลมนุษย์โลกนะจ๊ะ ฝากไว้ให้ดีนะคะ audio อันนี้เป็น audio เพื่อฝึกจิตสำนึกของคุณให้มีจิตเศรษฐี ปรับซะนะจ๊ะสำหรับ audio นี้เพื่อมาช่วยเติมเต็มและเกลาความผิดพลาดของคุณไปในทิศทางที่เหมาะสมคู่ควรและถูกต้อง แม่นยำทำให้ได้นะคะ